เรื่องกฎของไซน์และโคไซน์นะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนคือกฎของไซน์นะครับ คือเรื่องที่ 1 กฎของไซน์ก็ต้องมีไซน์มาเกี่ยวข้องนะครับ ทั้งหมดอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับใดๆนะครับ อันนี้ A ใหญ่คือมุม A ตรงข้ามมุม A ก็คือความยาวด้าน A นะครับ จะใช้ A เล็ก ตรงข้าม C ใหญ่ เราจะใช้ C เล็กนะครับ C ใหญ่คือมุม C เล็กคือด้าน ตรงนี้มุม B ใหญ่นะครับ ตรงนี้เราจะใช้ B เล็ก กฎของไซน์มีดังนี้นะครับ A นะครับ ด้าน A ส่วนด้วย ไซน์ A นะครับ ก็เป็น A หารด้วยไซน์ A นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับต่อไปด้าน B เนาะ ก็เอาด้าน B มาหารด้วยไซน์ B นะครับ ตรงข้ามกันเนาะ B ส่วนด้วยไซน์ B ต่อไปด้าน C นะครับ C เล็กนะครับ ส่วนด้วยไซน์ C ใหญ่นะครับ อันนี้คือมุม C เนาะ C เล็กส่วนด้วยไซน์ C ใหญ่นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 1 จงหาความยาวด้าน A จากรูป เราจะรู้ได้ไงว่าจะต้องใช้กฎของไซน์ อย่างครูเนี้ยครูจะสังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่เรารู้ด้านด้านหนึ่งและด้านตรงข้ามเรารู้มุม 2 อันเนี้ยคู่กันเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเกิดเรารู้ด้านหนึ่งด้านมุมหนึ่งมุมนะครับ ไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามที่มันเป็นตรงข้ามกัน ข้อนั้นเราจะใช้กฎของไซน์นะครับ ดังนั้นอันนี้เรารู้ความยาว 9 แล้วเราก็รู้มุมคือ 60 องศา ดังนั้นก็เอา 2 ตัวนี้มาหารกันโดยใช้กฎของไซน์เนาะก็เป็น 9 ส่วนด้วยไซน์60 นะครับ 9 ส่วนด้วยไซน์60 ต่อไปข้อนี้โจทย์บอกว่าจงหาความยาวด้าน A A คือตรงนี้ A ก็ต้องหารไซน์ตัวนี้นะครับ มุมที่โจทย์บอกมาคือ 44 A ก็จะมีค่าเท่ากับ A เอ้ยไม่ใช่ มันก็คือ A ส่วนด้วยไซน์อะไรลูก ไซน์44 เขาจะเอาตรงข้ามกันมาหารกันนะลูก และตัวหารก็จะเป็นพวกไซน์นะครับทำ A ให้เหลือตัวเดียวก็จะได้คำตอบ 44 หารอยู่ เราก็ย้ายมาคูณนะครับ A ก็จะมีค่าเท่ากับ 9 คูณอยู่กับไซน์44 หารด้วยอะไรลูก หารด้วยไซน์60 นะครับ อันนี้อยู่ด้านเดิมเนาะ ทุกอย่างก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ ดังนั้นเราก็มาจับหารนะครับ A ก็จะมีค่าเท่ากับ A ก็จะมีค่าเท่ากับ เราก็กดเครื่องคิดเลขตามที่เห็นนะครับ ก็เป็น 9 ไซน์44 แล้วเราก็กดเท่ากับว่าได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาหารด้วยไซน์60 แล้วเราก็กดเท่ากับคำตอบก็คือ 7.2191 นะครับ ก็ตอบ 7.2191 ความยาวไม่รู้คือหน่วยอะไรก็พิมพ์เขียนคำว่าหน่วยนะครับ อันนี้คือความยาวด้าน A